นิดหนึ่งนะครับ อืม
เออสาว
อ่า สวัสดีครับอ่าครัวแต้จิ๋ววันนี้ก็พอดีเมื่อสักครู่นี้ที่ได้ชมภาพไปต้องบอกก่อนว่า เป็นอาหารของลูกค้าที่เพิ่งมาทานร้านครัวแต้จิ๋วเป็นครั้งแรกนะฮะ แล้วก็ผมจะเรียกว่าหมดทุกอย่างเลยดีกว่า เดี๋ยวเรามาคุยกันเดี๋ยวว่าเป็นยังไงบ้างนะครับสวัสดีครับผมสวัสดีครับผม
ครับสวัสดีครับ
โอเลนะครับ
ครับผม
อืมและครอบครัวแฟนนะครับพี่
จ้า
สวัสดีครับน้องครับชื่ออะไรครับ
ชื่อจำชื่อจำครับ
ชื่อจำนะครับอืมนี่เป็น Facebook ของที่ทางร้านนะครับ โกเลฟเป็นยังไงบ้างครับพอมาทานครั้งแรกกับความรู้สึกตรงนี้
ก็รสชาติอาหารไทยก็โอเคอยู่ครับผม
รสชาติโอเค
ครับผม
เลือกสั่งอะไรครับเมนูแรกตอนแรกที่มาถึง
อืม ก็ไอ้ผัดเครื่องแกงผัดเผ็ดครับ
ผัดเป็ดเครื่องแกงใช่ไหมครับ
ครับผม
อืมแล้วโกเลทราบมาจากคนแต้จิ๋วมาทานที่ร้านนี้ใครเป็นคนแนะนำมาครับ
อ่าไอ้รายการเลยแล้วว่าครัวอิ่มท้อง
อ๋อ รายการคุยอิ่มท้องของพี่แมนเนี่ยนะครับอ่าใช่ไหมฮะ
จ้า
ทางพี่ผู้หญิงดูหรือเป็นคนบอกหรือเปล่าครับหรือว่าไงใช่ไหมฮะ
จ้าดูด้วยกันจ้ะ
ดูพร้อมๆกัน ดูแล้วชอบเมนูอะไรครับในรายการ
ก็อร่อยหมดทุกเมนูเลยค่ะ
แม่แม่ที่ดูในรายการแล้วชอบเมนูอะไรครับถึงได้สนใจมาที่ร้าน
อ๋อ อะไรแล้วที่เขาออกโปรโมทแรกๆอะ จำไม่ได้แล้วชื่อมัน
ปลาเก๋านึ่งกัวฉ่ายหรือเปล่าครับหรือว่า
น่าน่าจะ
ใช่ไหมครับ แล้ววันนี้มาทานอาหารมีเมนู
ที่ปลาขาวใช่ไหม
ปลาเก๋าและนี่คือ ปลาเก๋านึ่งซีอิ๊วนะครับ
เออ นึกสิว
<laughs> ปลาเก๋านึ่งซีอิ๊วของเราก็ไม่เหลือเลยเอ่อนี่
มีอะไรเหลือเลย
ผักเครื่องแกงต้มยำขาไก่ฮ่องเต้
อืม
อาหารในร้านจุดเด่นพี่ผู้หญิงว่าทานแล้วตรงไหนมาครับชอบตรงไหนครับ
ก็อร่อยรสชาติกลมกล่อม
กลมกล่อม
จ้ะได้ทุกรสอ่ะ
ชอบอะไรครับชอบอะไรครับ
จะไปเครื่องแกง
ผัดเครื่องแกงและแล้วปลาเก๋านึ่งซีอิ๊ว ไม่มีใครชอบเลยแต่ว่าชอบไปไหน
แต่แต่ไม่เหลือ
<laughs> แต่ไม่เหลือใช่ไหมครับแล้วน้องล่ะครับ
ชอบอะไรเหรอชอบทุกอย่างครับ
ชอบเมนูอะไรครับชอบเมนูอะไร
นั่งไงดีลูก
ต้มย
ต้มยำ
ต้มยำต้มยำน้ำใส
อืม
ปูผัดผงกะหรี่
เนื้อปูเนื้อปูผัดผงกะหรี่ใช่ไหมครับอืม
<laughs> เนื้อปูผัด ใช่เขาชอบ
แล้วก็เล็กต้มยำน้ำใส
ครับผม
อืม
รสชาติก็โอเคครับ
นะฮะ
เปรี้ยวเปรี้ยวจี๊ดจ๊าดดี
เปรี้ยวจี๊ดจ๊าดดีฮะ จะ ท่านผู้ชมอาจจะแปลกใจใช่ไหมว่าครัวแต้จิ๋วของเราที่เป็นร้านอาหารจีนใช่ไหมฮะแต่ทำไมเมื่อสักครู่นี้ลูกค้าทั้งสองคนบอกชอบผัดเครื่องแกงหรือว่าต้มยำต้องบอกก่อนว่า อาหารไทยถึงเราก็ถึงรสใช่ไหมฮะถึงเครื่องปรุง นี่ถึงไม่ถึงหมดแล้ว
นี่ ถึงไม่ถึงไม่เหลือสักอย่าง
ไม่เหลือเลยใช่ไหมครับอ่า แล้ว คิดว่างวดหน้าจะมาทานอยากจะเป็นเมนูอะไรบ้างครับที่อยากจะลองทานดู
ก็น่าจะเป็นอาหารจีน
อาหารจีนใช่ไหมครับ
ครับผม
ยังไม่ลองเลย
ยังไม่ลองใช่ไหมฮะ วันนี้ลองเมนูไทยปนจีนใช่ไหมครับอืม
จ้ะ
เนื้อปลาเก๋าเป็นไงบ้างครับไหนลองบอกท่าน
ก็ปลาสดดีครับปลาสดดี
ปลาสดใช่ไหมครับอืมเราใช้ปลาเก๋าเบ็ด
ครับ
อืม
อืมปลาเก๋าเบ็ดซึ่งจะให้ความสดแล้วก็ไม่มีกลิ่นคาว นะฮะปลาเก๋าเบ็ดอย่างเดียวเลยที่ร้าน อืมบางทีแต่จังหวะคลื่นมันเขาเรียกว่ามีคลื่นมาปั๊บ เรือไม่ออกไม่มีปลาเลย
อ๋อ
ใช่ใช่
เลือกใช้อย่างนี้ดีกว่าครับก็ขอบคุณมากนะครับวันนี้ที่ได้
ครับผม ครับผม
ก็ได้จิ๋วยินดีต้อนรับนะครับผมขอบคุณครับ
ครับ
มีอะไรติชมไหมครับ
ก็ไม่มีอะไรแล้วนะ
ไม่มีอะไรใช่ไหมฮะเออราคาแพงไหมผมจริงๆถามจริงมาในครั้งแรกนี่
ครับผม ก็
กับ
นิดนึง ก็คุ้มคุ้มคุ้มกับอาหารที่กิน
ผมกับกับราคาที่จ่ายไปใช่ไหมฮะ
ครับ
ทั้งเนื้อปูแล้วก็ปลาตัวไซส์ใหญ่เลยเนาะ
ครับผม
ไม่เหลือเลย
ไม่เหลือเลย
ครับผม
ปลาตัวใหญ่มากเลย
อ่านี่ก็เป็นมุมมองของลูกค้าที่มาทานกับร้านคุณแต้จิ๋วครั้งแรกนะฮะซึ่งก็มีมุมมองที่เขาเรียกว่า อาหารไทยชอบในอาหารไทยก่อนดีกว่าแต่ร้านของเราเป็นร้านอาหารจีนซึ่งมีอาหารไทยผสมอยู่ด้วยนะครับ ก็เรียนเชิญทุกคนนะครับมาลองทานอาหารไทยที่ครัวแต้จิ๋วดูสวัสดีครับ อืม